สายพระธารบันดาลสุข ตอนโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเดื่ออันเนื่องมาจากพระราชดำริ
แรงระดับที่ว่าปลูกมาแล้วเนี่ย คือไม่ได้ผลประโยชน์เลย คือแห้งตาย แม้กระทั่งน้ำดื่ม น้ำอาบก็ต้องไปเอาน้ำที่ไกลๆมา ต้องใช้ รถเข็นหรือว่าหาบ จะทำอะไรมันก็ใจหดหู่ต้องรอน้ำฝนอย่างเดียว ทั้งๆที่มีก้อนเมฆแต่ฝนก็ไม่ตก
ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี จัดตั้งในวันที่ 8 มิถุนายน 2536 แต่เดิมพื้นที่ของตำบลนิคมกระเสียว เคยเป็นส่วนหนึ่งของตำบลด่านช้างมาก่อน จนเมื่อมีการจัดตั้งอำเภอด่านช้าง จึงได้มีการแยกพื้นที่ และจัดตั้งตำบลนิคมกระเสียวขึ้นมาใหม่ โดยประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ คือกลุ่มประชาชนที่ได้รับการจัดสรรถิ่นที่อยู่ใหม่หลังจากการดำเนินการสร้างเขื่อนกระเสียว ลักษณะพื้นที่เป็นที่ดอน บางส่วนเป็นที่ราบเชิงเขา ดินโดยรอบมีลักษณะเป็นดินร่วนปนทราย ชาวบ้านในพื้นที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ทั้งการปลูกอ้อย ผลไม้ต่างๆ และมันสำปะหลัง แต่ด้วยลักษณะทางภูมิประเทศที่เป็นที่ราบลุ่มเพียงเล็กน้อย รายล้อมไปด้วยป่าเขาจึงทำให้น้ำฝนที่ตกลงมาไหลลงสู่ที่ต่ำในพื้นที่อื่นๆแทน การทำการเกษตรในพื้นที่ตำบลนิคมกระเสียวจึงเป็นการปลูกพืชน้ำน้อย
ตรงนี้มันแห้งแล้งมากเนาะพอถึงฤดูแล้งเดือน4เดือน5มันจะไม่มีน้ำจ้ะจะแล้งแบบแล้งสนิทเลยอ่ะคือคนแถวนี้ส่วนมากจะเอาเขาเรียกถังเอาถังไปตักน้ำตามแหล่งน้ำแบบขุดเล็กๆเขาเรียกบ่อน้ำสร้างเนาะสกุลโบราณนะเนาะนั่นแหละเขาก็จะตักมาใช้มาอะไรสมัยก่อนลำบากมากทางมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อแบบขี่มอเตอร์ไซค์จักรยานก็ลำบากมากอะจ้ะ
จนกระทั่งเมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2523 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี และอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ด้วยการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำและฝายทดน้ำบริเวณต้นน้ำสาขาต่างๆของห้วยกระเสียว เพื่อให้เป็นแหล่งน้ำต้นทุนในการทำการเกษตรและเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีน้ำอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี พร้อมทั้งทรงพระราชทานแผนที่ขนาดอัตราส่วน 1:50,000 ที่พระองค์ทรงวางโครงการเอาไว้ให้กับกรมชลประทานเพื่อเร่งดำเนินการพัฒนาอย่างเร่งด่วน ภายหลังจากที่กรมชลประทานได้รับพระราชดำริเร่งด่วนในการพัฒนาลุ่มน้ำสาขากระเสียว กรมชลประทานจึงได้เร่งดำเนินการออกแบบและสำรวจพื้นที่ต่างๆ พร้อมดำเนินการก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเดื่ออันเนื่องมาจากพระราชดำริในปี 2525 และแล้วเสร็จในปี 2526 ซึ่งโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเดื่ออันเนื่องมาจากพระราชดำริมีลักษณะเป็นเขื่อนทำนบดินปิดกั้นลำน้ำ สันเขื่อนยาว 500 เมตร กว้าง 6 เมตร สูง 15 เมตร มีความจุระดับเก็บกักน้ำ 2.8 ล้านลูกบาศก์เมตร ระบบส่งน้ำด้วยคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้าย ยาว 1,700 เมตร และคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา ยาว 4,400 เมตร โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเดื่ออันเนื่องมาจากพระราชดำริได้เก็บกักน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรและการอุปโภคบริโภคของประชาชนในพื้นที่ตำบลนิคมกระเสียวและชุมชนใกล้เคียง ครอบคลุมพื้นที่กว่า 3,000 ไร่ ส่งผลให้ชาวบ้านสามารถปลูกพืชผักผลไม้นอกเหนือจากการปลูกอ้อยและมันสำปะหลังได้ด้วย อีกทั้งยังสามารถเลี้ยงปศุสัตว์ที่หลากหลาย ทั้งไก่ไข่ แกะและวัวพันธุ์ ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ประชาชนอย่างยั่งยืน นอกจากนั้น โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเดื่ออันเนื่องมาจากพระราชดำริยังช่วยป้องกันการชะล้างหน้าดินจากน้ำหลาก และยังเป็นพื้นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำที่สำคัญที่ช่วยทำให้ระบบนิเวศบริเวณเชิงเขามีความสมบูรณ์
หลักๆก็คือเราใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับการเกษตรโดยเฉพาะ อย่างของเราเนี่ยเป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างซึ่งในตอนที่เริ่มต้นเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้น้ำรดต้นไม้ก็อาศัยน้ำสูบมาจากที่เป็นน้ำที่เก็บอยู่ในเขื่อนนะฮะ แล้วแม้แต่พืชไร่ที่อยู่บริเวณรอบๆนะฮะ ที่อยู่บริเวณรอบๆเขื่อนอ่างเนี่ยก็คือจะอาศัยน้ำตรงนี้เป็นการอย่างถัดไปนี่ก็จะเป็นระบบ เป็นน้ำแบบเป็นอ้อยแบบให้น้ำเนาะก็คือต้องอาศัยน้ำเขื่อนเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เราได้ประโยชน์ในหมู่บ้านได้ประโยชน์แน่ๆก็คือเรื่องของการจับปลา เรื่อง จับสัตว์น้ำมาบริโภคนะเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับบริเวณเขื่อนของเราเนี่ยแต่เดิมคนที่มาเที่ยวเนี่ยก็คือคนที่เคยมาพักผ่อนมากางเต็นท์ เราไม่ได้เป็นการจัดเป็นงานเป็นการนะฮะไม่ได้มีการจัดบริการอะไรให้พิเศษแต่ส่วนใหญ่คนที่มาประจำเนี่ยก็จะเคยจะมาทุกปีช่วงปลายฝนต้นหนาวนะช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะ มากางเต็นท์บริเวณสันเขื่อนบ้างบริเวณรอบๆเขื่อนบ้างนะครับคนที่ได้ประโยชน์ เต็มๆจากอ่างเก็บน้ำนี่ก็คือคนที่อยู่ด้านล่างของอ่างเก็บน้ำนะครับซึ่งเขาก็มีคณะกรรมการในการดูแลในการจัดสรร เขามีคณะกรรมการผู้ใช้น้ำอยู่นะครับซึ่งก็อาจจะจัดสรรให้น้ำเป็น เขาจะมีช่องในการปล่อยน้ำหลายๆสายซึ่งคณะกรรมการเขาจะ บริหารจัดการกันโดยเฉพาะในช่วงแล้งเนี่ยนะก็จะมีการปล่อยน้ำเป็นระยะระยะตามคำร้องนะซึ่งก็สามารถแบ่งสรรปันส่วนได้ค่อนข้างกระจายทั้งตำบลในช่วงหน้าแล้งนะโดยเฉพาะช่วงมีนาเมษาพฤษภานะครับก็ได้ประโยชน์ตรงนี้จากเต็มที่
ในมิติของการพัฒนาโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเดื่ออันเนื่องมาจากพระราชดำริและแหล่งน้ำสาขาอื่นๆของห้วยกระเสียวเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดการพัฒนาในด้านอื่นๆตามมามากมาย โดยเฉพาะการคมนาคมที่มีความสะดวกมากขึ้น จากการสร้างถนนที่มุ่งไปยังอ่างเก็บน้ำส่งผลให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในบริเวณโดยรอบของอ่างเก็บน้ำ เกิดการลงทุนในธุรกิจที่พักและโรงแรมหลากหลายรูปแบบ และยังมีกิจกรรมการปั่นจักรยานท่องเที่ยวที่มีเส้นทางธรรมชาติที่สวยงามให้สัมผัสมากถึง 12 กิโลเมตร ในด้านชุมชนและสังคมได้มีการพัฒนากลุ่มผู้ใช้น้ำห้วยท่าเดื่อจากการรวมตัวกันของชาวบ้านและเกษตรกรในพื้นที่เพื่อทำหน้าที่บริหารจัดการทรัพยากรน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเดื่ออันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างเท่าเทียม และยังมีการพัฒนาศูนย์เรียนรู้เครือข่ายกลุ่มเกษตรกรพอเพียงที่เป็นแหล่งขยายองค์ความรู้ที่สำคัญของเกษตรกรในพื้นที่
แต่เดิมตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ปลูกพืชไร่นะเรามาเปลี่ยนทำเป็น ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็คือเป็นทำเป็นป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับเราก็ได้อาศัยน้ำจากเขื่อนห้วยท่าเดื่อคือที่นี่เราไม่มีบ่อบาดาลเนาะเราก็อาศัย น้ำที่สูบจากตัวเขื่อนจริงๆนะครับก็ใช้มาตั้งแต่ปี ทำโครงการนี้มาตั้งแต่ปี 2549 นะฮะก็เห็นความร่มรื่นตามที่เห็นนะฮะนี่คือผลของเขื่อนห้วยท่าเดื่อนะครับส่วนที่สำคัญที่สุดของที่นี่ก็คือกำลังคุยกันกับหลายๆคนว่าจะทำเป็นจุดท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หมู่บ้านของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ อากาศสบายทั้งปีนะฮะทั้งปีแล้วก็ ในฤดูหนาวก็ค่อนข้างใช้ได้นะฮะต่ำสุด 12 องศานะฮะที่นี่เป็นบริเวณที่เย็นกว่าข้างนอกนะเย็นกว่าบริเวณอื่นของตำบลนิคมกระเสียวนะครับ ส่วนเรื่องของการใช้ประโยชน์จากน้ำเนี่ย นอกจากที่บ้านแล้วเนี่ยบริเวณที่รอบๆที่เขาทำไร่อ้อยไร่มันที่เขาสามารถสูบน้ำได้เนี่ยฮะก็เขาก็จะใช้เครื่องใหญ่สูบขึ้นมานะครับ
เมื่อชาวบ้านได้ทราบข่าวว่า มีโครงการพระราชดำริ ออกมาชาวบ้านดีใจครับเพราะว่าที่นี่เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง นะครับแล้วก็พื้นที่เป็นพื้นที่ลาดชัน นะครับ คือพอรู้ข่าวว่า มีโครงการพระราชดำริออกมา ชาวบ้านที่นี่ก็ภูมิใจและดีใจที่จะได้มีอ่างเก็บน้ำเพื่อทำการเกษตรต่อไปครับ ชาวบ้านก็เลยรวมกลุ่มกัน รวบรวมกันประชุม เพื่อ ตั้งกลุ่มขึ้นมา จะได้มีตัวแทนของชาวบ้านคือมีประธานกรรมการ เพื่อที่จะบริหารในการใช้น้ำต่อไป เมื่อก่อน จะมีเพียงเดียวว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วก็ ปลูกมันสำปะหลังแต่ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนเป็นไม้ยืนต้น ปลูกผักสวนครัวปลูกประเภทผลไม้ส่งตลาดแล้วทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นรายจ่ายลดลง เพราะว่าเรามีน้ำ มีการประกอบอาชีพที่ว่า ยั่งยืนขึ้นขอขอบคุณนะครับ พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ ได้นำ อ่างเก็บน้ำมาช่วยชาวบ้านที่นี่ ขอขอบพระคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเดื่ออันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี คือหนึ่งในผลสำเร็จจากความมุ่งมั่นพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ช่วยให้ราษฎรในพื้นที่ตำบลนิคมกระเสียว มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลายภายใต้วิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชน เกิดเป็นความยั่งยืนในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง และด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นจากสายพระธารที่บันดาลสู่พระสกนิกรไทย กรมชลประทานจึงขอน้อมนำแนวทางพระราชดำริมาพัฒนาต่อยอดเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำและพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนชาวไทยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด